รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่ สาขาตลาดสด อันนี้สาขาที่ห้านะคะ มันมีงานซ่อมนะคะ
เรียกเข้าทางอันนี้ชี น่าชาเป้าหนึ่ง
นี่ซ่อมรุ่นอะไรครับช่าง
ไอโฟนเจ็ดแพตู้
แพ้ตูดกาวอะไรครับ
อ่าจอ
แพ้ตูดกระจอ อ๋อ จอแตก
ก็มีงานอยู่สองตัวโดนน้ำกับจอเสีย
อันนี้โดนน้ำกับจอเสียรุ่นอะไรครับ
Oppo เอ ห้าสาม ก็ เอ หนึ่งเจ็ด เค
เอ หนึ่งเจ็ด เค จอแตกมาแบบนี้นะคะ ไอโฟน เจ็ด ก็เปลี่ยนจอกับเปลี่ยนบอร์ดชาร์จนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ จอเสียจอแตกโดนน้ำนะคะ ก็มาหา ช่างผู้ได้นะคะ ช่างผู้อยู่ตรงสาขา ที่ห้าตลาดสดบางใหญ่นะคะ ตรงหัวมุมเลยนะคะ มาก็จอดรถได้หมดเลยตรงนี้ ตรงข้ามกับ สำนักงานขายนะคะ มาซ่อมเครื่องด้วยแล้วก็มาจ่ายตลาดได้เลยทีเดียว ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ
นี่มาสาม เอาอะไร ก็เลยมาที่ไหน นั่นเราไม่ เอาไม่เอาเพิ่มอะไรเลย